อาการลูกชาย5ล่าสุด 6 มกราคม 2023 นะครับผม ช่วง 9 โมงเช้านะผมแยกมาใส่ กระบอกเดี่ยวแล้วก็ทำน้ำตื้นๆนะครับ ก็ ไม่น่าจะไหวแล้วนะครับ แต่ก็ยังสู้ชีวิตอยู่นะฮะ นี่นะฮะ ยังสู้ชีวิตอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่รู้จะแก้ไขยังไงแล้วนะฮะ ไม่น่ารอดนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นแผลจากภายในหรือแผลจากข้างนอก แต่หางซีดแล้วนะครับ แล้วก็หางมีรอยฉีกขาด แล้วก็ เหมือน ปีกหรือครีบด้านข้างเนี่ย ข้างหนึ่งเนี่ย ไม่มีแรงนะฮะ นี่นะครับ นี่ครับ ก็ ยังสู้ชีวิตอยู่นะครับ ก็ เป็นลูกของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คอกแรกเลยนะครับผม โตมาคอกแรกเลย แล้วก็ อาจจะจากไปตัวแรกเลยนะฮะ ตัวแรกของคอกแรกเลยนะครับ นี่นะฮะ เอนกายนะ แต่ก็ปากก็พะงาบพะงาบอยู่ บางจังหวะก็ ดิ้นว่ายไปมานะครับผม ก็คงอีกไม่นานนะครับ ก็ เตรียมกลับดาวนะฮะ ก็ลากันก่อนล่วงหน้าเลยนะครับ หลานชาย คอกแรกนะฮะ